ทุกคนผมเจอพี่เอพี่เอเขาไลฟ์สดอยู่ว้าวว้าวโอ้โห what what the fuck เกมบัก เฮ้ย ทุกคนพี่เอเขาไลฟ์สดอยู่ โอ้ทุกคนดูดิ โอ้ โหพี่เอเขาไลฟ์สดอยู่ ไหมทุกคน เออ แหลกที่หาย พี่เอเขาไลฟ์สดอยู่
กูขอเข้าไปตรงนั้นก่อน
พี่เอเขาไลฟ์สดอยู่ โอ้ my god ตอนนี้เครื่องแหลก
เฮ้ยปล้นธนาคารเดี๋ยวขอปล้นธนาคารก่อนนะ
อ้า เอ้ยพี่เขาไปไหน ไปไหน ไปไหนพี่เขา
กูกำลังปล้นอยู่
เฮ้ย โอ้พี่เอ
เฮ้ยมึงเห็นเขาปล้นไหม
พี่เอไปไหน พี่เอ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 
ปล้นไปแล้วดีแล้วดีแล้วกูปล้นไปแล้วกูปล้นไปแล้วเอ๊ะกูขอไปด้วยกูปล้นธนาคารเสร็จละ
พี่เอ พี่เอพี่เอ พี่เอ
เอ๊ะผมขอไปด้วยนะ
เออพี่เอ
กูปล้นธนาคารเสร็จแล้ว
พี่เอ พี่เอพี่เอไปไหน พี่เอไปไหน ดาดาดาลาลาลาพี่เอไปไหน ไปเล่นน้ำ พี่เขาไปเล่นน้ำ
เฮ้ยดูเขาแต่งตัวของเขาด้วยตัวยาวด้วย
เออพี่ไปไหน พี่ไปไหน
ไปไหนไปจอดนี่ไปจอดนี่ไปจอดนี่
พี่เขาไปไหนอ่ะ พี่เขาตรงไปแล้วก็เลี้ยว
ไปจอดนี่
พี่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 เอ
ไปจอดนี่
พี่เอพี่
ไปจอดนี่หมวกราคาแสนเพชร
เออพี่เอไปพี่เอไปนู่นแล้วพี่เอไปนู่นแล้วเฮ้ยพี่เอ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 ขอขอออกคลิปนะ เออพี่เอ
ก็อย่าไปเหยียบพี่เอดิ
ไม่ได้เหยียบอีสัตว์
ด่าอีกแล้ว
เฮ้ย โอ้เครื่องแหลกโอ้
ฉันเห็นโจรผู้ร้าย
โอ้ โอ
ใค้ร
ชื่อสีแดง แก
อู้
<laughs> กูเป็นผู้ร้ายเว้ย
ขอเอาขอออกคลิปขอออกคลิป
เฮ้ยอย่ามาใกล้เขาดิ
โอเค
ฉันออกหน้า
ลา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 
พี่เอกูไปด้วยเอ้าเฮ้ย
พี่
เอาพี่เอขึ้นมาได้ไงอ่ะ
เอาเอาเอากูล่วงเอ้ยพี่เอเขาล่วงไปข้างล่างแล้วว้าว เฮ้
เอ๊ะโอ้กูติดความไม่ห่างเลย
โอ้ติดบัก ติดบักติดบักโอ้เกิดลงเกิดลงนั่น โอ้ยกูจะได้
พี่เอผมผมติดความไม่ห่างเลย
เออ โอ้ยลงไม่ได้ช่วยด้วย
พี่เอเขาเป็นนางเงือกติดโขดหิน
ติด ติด
พวกเราต้องออกเข้าใหม่อ่ะ
เออเขาตาย
ทุกคน
ไม่เขาไม่บักเขาเขาหายแล้ว เฮ้ย
พี่เอไปไหนแล้วอะ
พี่เออยู่ข้างล่างอันนี้อ่ะ
กูเต้นกับคนพี่เขาอยู่เอ้าเอ้า
ไหน
อยู่เออไหนวะ
เออกระทืบหน้าไปเลยกระทืบเอาดิเอาดิลูกดูดิเขากระทืบหน้า
พี่เอ พี่เอหายนั่นไงนั่นไงนั่นไง
นี่ไงเจอแล้ว
กูกระทืบหน้าพี่เออยู่กูไม่ว่าง
พี่เอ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 
เขารู้แล้วทำไมเน็ตปิง
โอ้ โอ้ โอ
เขารู้แล้วทำไมเน็ต้ปิง
อา
กูอะไร
กูได้ออกคลิปแล้ว
เขาได้ออกไหม
ได้ออกเห็นตลอดนี่แหละ
เขาได้ออกไหม
ได้ออก
กูเหยียบหน้าพี่เออยู่เนี่ย
เย้พี่เอ พี่เอ
กูเหยียบหน้าอยู่เนี่ยไม่ว่าง
พี่เอ พี่เอ
ตื่นตื่นตื่นเหยียบไปให้หมดแล้วคนแม่งนอนอ่ะ
พี่เอ ตื่น พี่เอ
พี่เอค่ะ
พี่เอ พี่เอพี่เอครับ
เออเซเบอร์หาพ่อหาแม่
พี่เอ
เขาเนี่ยเขาเขาเคยเจอเซเบอร์ด้วย
พี่เอ
เฮ้ยจอนนี่ว่ะ
พี่เอ
จอนนี่ว่ะ
พี่เอตื่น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 
เขารู้ เขารู้ว่าทำไมเน็ตปิง
เออ
เพราะว่ามีคนเปิดเพลงจากนั้นเปิดเพลงกับลำโพงอ่ะมันต้องใช้มันมันก็เลยกินเน็ตไง
อ่า
เน็ตเราก็เลยช้า
โอเค เออเฮ้ย โอ้ยเครื่องแหลกโอ้ยพี่เอพี่เอพี่ตอนนี้มีคนมาลุมพี่เอใหญ่เลย
เฮ้ยเขาขอเป็นเพื่อนพี่อ้าไม่
พี่เขาจะรับคนที่ donate
โนเน็ตคืออะไรอ่ะ
donate เขา donate ไม่เป็น
โนเน็ตคืออะไร
ถ้าถ้าจะ donate กับพี่เขา ก็ไม่รู้อะ
จะต้องลบคนที่กากที่สุด
ไม่ไม่ไม่ถ้าอยากขอเป็นเพื่อนเขาต้อง donate ถ้าแบบถ้าถ้าแบบอยากเล่นกับเขาก็ก็เล่นกับเขาไปเลย ขอขอเป็นเพื่อนไม่ได้พี่เขาไปไหน พี่เขาไปไหน พี่เขาไปไหน ไปไหนตรงนู้นน่ะ
ซิตี้ไทยแลนด์ศูนย์
พี่เขาหายว้าวพี่เขาขึ้นไปแล้ว โอ้โห
พี่เขาอยู่ด้านหลังอ่ะ
พี่ไอเน็ต ไอเน็ต
พี่พี่ออกมาแล้วพี่ออกมาแล้ว
ไอเน็ตเที่ย อ่า ช่างกูแหลก
เน็ตปิงอีกแล้ว
ใครก็ได้รอด้วยพี่เขาขึ้นไปข้างบนแล้ว อ่า
เห็นเขาไหมเห็นเขาไหม
ไม่เอ้ยยังยังไม่ได้ออกคลิปตอนนี้คนวิ่งมาเต็มเลยเนี่ย โอ
ก็นี่ไงเขาออกคลิปแล้ว
้ เออเออ my god เขายังไม่เห็นเด็กออกคลิปพี่เขาไปเซเว่น แล้วก็ก็ไม่ซื้อ game pass ที่เขาอยู่ตรง map แล้วก็ขึ้นไปบันไดเว้ยมึงอย่าเดินไปดิอย่าเดินไปชุนเดี๋ยวได้ย้าย map อุ้ย พี่เขาหาย เออ
นี่ไงเขาเจอแล้ว
พี่เขาไปตรงนู้นพี่เขาไปตรงนู้นพี่เขาไปตรงนู้นมึงอย่าเย็นดิมึงติดหาพ่อมึง ไอ้สัส
โอ้ย
เออ โอ๊ยมันไปเหยียบอ้า วาบเลยทุกคนปิด